สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ตึกสยามสเคปนะครับด้านด้านขวามือของเรานี่เป็นทางเข้านะ ให้ดู <laughs> ให้ดูบรรยากาศตอนนี้เป็นช่วงประมาณหกโมงเย็นนะครับ ก็ เนื่องจากว่าเป็นหน้าหนาวเนาะบรรยากาศก็อาจจะมืดเร็วแล้วก็วันนี้ฝนตกด้วยนะฝนตกหนักมากฝนตกแรงมากเนี่ยยังมีแบบรอยน้ำอยู่เลยซึ่งเราก็เปียกเลย <laughs> มาเดินเล่นนะคือกะว่ามาเดินเล่นแบบสยามแบบสบายๆเดินเล่นๆอะไรเงี้ยสรุปก็คือฝนตก <laughs> สุดยอดมากฝนตกแรงมากเลยวันนี้แล้วก็เดี๋ยวเรา ลองไปเดินตรงนี้พาไปเดินเล่นตรงนี้นะครับซึ่งวันนี้ เขาก็จะมีการปิดไงมีแบบปิดทางแล้วก็คือไม่ได้ให้รถแบบว่าเอ่อเข้าไปด้านในถนนแล้วนะครับเดี๋ยวเราพาไปเดินดูว่าเป็นยังไงบ้างตึกสยามสเคป ก็เนี่ย ถ้าอยู่ตรงนี้ มันจะเริ่ม เห็นไหม จะเริ่มเป็นแบบว่าทางต่างๆไปเดี๋ยวข้ามไป ข้ามไปทางนี้ก่อน ไป เราเดิน โอ้บรรยากาศ อันนี้คือรถเขาไม่ให้เข้าแล้วนะทุกคนเพราะว่าถ้ารถมาปุ๊บเนี่ยต้องเลี้ยวไปฝั่งทางด้านซ้ายก็คือบังคับเลี้ยวไปด้านนี้นะฮะอันนี้คือเป็นถนนที่คนก็จะมาเดินเล่นกันแบบว่า ชิลๆเนี่ยฝั่งด้านนี้ ถ้าสมมติว่ามาจากรถไฟฟ้านะครับสามารถที่มาลงที่ เอ่อ บี ที เอส สยามนะครับแล้วก็เดินออกมาได้เลยเนาะ เนี่ยมันจะมีแบบว่า <laughs> ถ้าเราเอ่อมันจะอยู่ตรงข้ามกับสยามพารากอนนะครับคือพอลงสถานีปุ๊บจะเห็นเลยว่าสยามพารากอนแล้วก็สยามสแควร์ซึ่งก็คือเดินมาทางฝั่งสยามสแควร์ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศช่วงหกโมงเย็นนี่ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น เอ็ม บี เค นะครับที่เราเห็น เอ็ม บี เค สยามสเคปนะครับซึ่งแบบสยามสเคปก็สวยมาก ขึ้นไปขึ้นไปแบบดื่มกาแฟชั้นเก้าได้แล้วก็ดูวิวดูอะไรได้มีสวนสาธารณะด้านบนนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นนี่เห็นปะบรรยากาศดีมากคนก็มาเดินเล่นกันชิลๆสบายๆนะฮะเดี๋ยวเราพาแบบเดินดูประมาณนี้ ซึ่งก็ คนเยอะแยะเลยนี่สวยมาก เป็นช่วงกลางคืนนะครับ เดี๋ยวว่าเดินเล่นๆเราก็จะเดินไปที่รถไฟฟ้านะครับก็เลยแบบถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูก่อนนะฮะ ว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างอันนี้ป๊อปมาร์ทนะครับ เมื่อกลางวันที่มาเดินนะแบบว่าฝนตกแรงมากก็เลยแบบ นั่งเล่นด้านบนจนถึงช่วงเย็น มีป๊อปมาร์ทป๊อปมาร์ท ป๊อปมาร์ทไทย สาขา สยามสแควร์นะครับ ก็คือตอนนี้แบบ คนคนก็ไม่ได้เยอะมากนะครับคนก็โอเคอยู่เฮ้ยมีแบบว่าประดับดอกไม้ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงปลายปีแล้วนะก็จะมีแบบว่าความ สวยงามประดับไฟประดับอะไรอย่างนี้นะ โอเคนะ บรรยากาศ เห็นไหม สวยงาม อ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านนี้ เดินมาเดินมาเล่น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  โอ้ ป๊อปมาร์ทนะฮะ นี่ด้านนี้ก็มีด้านนี้ก็มีแบบว่า ร้านอะไรต่างๆนานา นี่คือถ้าเดินไปก็เดินไปจุฬานะฝั่งด้านนั้น สวยดีเนาะ พามาดูเนี่ยคนจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ทุกคนนี่ส่วนมากก็คือถ้ามาถ่ายรูปก็จะมาถ่ายตรงนี้นี่ตึกสยามสเคปมันก็จะเป็นแบบว่าอิฐแดงหน่อยๆเนาะแล้วก็สวยๆมาถ่ายมุมนี้เลย สวยมาก มาเดินเล่น ตรงบริเวณที่เรามาอยู่ตอนนี้ส่วนมากก็จะจัดเป็นพวกคอนเสิร์ตจัดกิจกรรมจัดอีเวนต์ต่างๆนะครับ คนก็จะมาแบบเยอะแต่ว่าวันนี้ก็จะไม่ได้มีอีเวนต์อะไรเนาะนู่นรถไฟฟ้า มุมนี้ก็สวยเนาะ อันนี้คือที่เห็นอยู่นี่ต้องยกความดีความชอบให้แว่นท็อปเจริญนะแว่นท็อปเจริญคือเป็นตัวชูโรงเลยนะว่าไป เห็นปะเพราะไฟมันสวย คือตรงนี้เนี่ยเวลาคนมาถ่ายรูปเขาก็จะมาถ่ายกันแถวนี้นะแว่นท็อปเจริญก็ยืนหนึ่งอยู่นะเรื่องของไฟเนาะ สีสันสวยงาม อ่ะไปก็ จะพาแบบเดินเล่นๆเนาะดูบรรยากาศเนี่ยคนมาถ่ายรูปมาอะไรกัน ป๊อปมาร์ท กับป๊อปมาร์ทกับอะไร อันนี้ของแว่นท็อปเจริญก็อยู่บริเวณด้านล่าง เนี่ย โอ้ เดี๋ยวพาไปดูอันนี้ก็เป็นตึก เอ ไอ เอส นะฮะ ด้านข้างที่เราพามาเดินดูได้ ดูให้ดู อันนี้ตึกฝั่งด้านนี้จะเป็นลิโดอันนี้เป็นตึก เอ ไอ เอส นะครับ นะ อันนี้เป็นของ เอ ไอ เอส เอ ไอ เอส แล้วก็เป็น True ต่อกันไปเลย โอ้นี่สวยมาก ไฟ พามาเดินดูกลางวันแล้วก็พามาเดินดูกลางคืนอันนี้เป็นเสือพ่นไฟนะครับ ตึกขายสินค้าต่างๆ ด้านข้างก็คือต้นไม้แบบเริ่มต้นไม้เริ่มโตมันก็เริ่มสวยเนาะ เนี่ยเสือพ่นไฟ ไฟเทคเกอร์คอฟฟี่นะฮะ ให้ดูด้านหลังให้ดูด้านหลังให้ดูบรรยากาศด้านหลังว่าแบบเป็นยังไงบ้างนี่คนมามาเดินเล่นกัน ไฟสวย บรรยากาศดี อ่ะดูบรรยากาศนะฮะ เห็นไหม อันนี้ก็แบบนี่อันนี้คือเป็นของตึก True นะฮะตึก True กับตึก เอ ไอ เอส ติดกันเนี่ย True กับ เอ ไอ เอส ก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับมือถือ เนี่ยถ้าเป็นทางด้านซ้ายมือนะฮะที่เดินไปก็จะเป็นตึก Lido Lido Connect ก็จะมีขายเสื้อผ้าขายอะไรแบบเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวพาเดินต่อนะครับ อันนี้ตึกกสิกรนะฮะ กสิกรไทย ก็จะมีแบบจอใหญ่ๆกสิกรนี่ก็ปังอะนะ จอโฆษณาแต่ว่ามันก็จะแบบว่าทำให้เป็นสีสันได้เหมือนกันเนาะ เดินถัดมาโอ้โหตรงนี้คือสวยเลยตรงนี้คือเป็นของเอ่อเชสเตอร์นะครับด้านซ้ายนี่เชสเตอร์ แล้วก็มีแบบว่า ร้านขายของกินอะไรต่างๆแต่ว่าแบบไฟสวยมากเชสเตอร์ตรงนี้ก็ปังเหมือนกันนี่ สวยงามมาถ่ายรูปได้ feel สวยมาก อันนี้คือด้านนี้ก็จะเป็นของ The Clinic นะครับ วันนี้นี่น่ารักมากคิตตี้คิตตี้สุด cute อ่า มีมีคิตตี้สุด cute ด้วย เห็นไหม สวยดี อืม นี่คือสยามสแควร์นะครับคือเวลาปิ๊บที่ใครมาเดินก็เขาก็จะมาเดินเล่นกันประมาณนี้นะทุกคนมาเดินถ่ายรูปอะไรแต่วันนี้เป็นวันธรรมดาก็คนไม่ได้เยอะมากนะอันนี้คือถ้าเดินออกไปแล้วก็เลี้ยวทางขวามือนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส แล้วนะครับ ตึกของเชสเตอร์นะครับ มีร้านคาเฟ่มีร้านอาหารอยู่ตามแบบมุมต่างๆเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวพาแบบเดินไปดูด้านนี้ก่อนดีกว่าเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงฝั่งด้านนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรแล้วอันนี้ก็คือจะเป็นแบบร้านค้าเดี๋ยวจะอยู่ฝั่งทางนี้แทนแล้ว อ๋อ Matchbox นะครับ นี่มีแบบมิสทีนมีอะไรอย่างงี้นะ ลองเดินดู ร้านตัดผมนะครับ โอ้ จอสว่างวาบเลยทีเดียว สว่างกว่าชีวิต <laughs> สว่างกว่าแบบอนาคตเราอีก <laughs> มิสเตอร์เชค นี่ อันนี้คลินิกน่าจะเป็นของหมอลิสนะเดอะลิสคลินิก แบบว่า อยู่ที่สยามนะครับ Chicken Club นะครับ อืม Gentlewoman อ๋อมันจะอยู่ Gentlewoman อยู่ด้านบนแล้วก็แบบด้านล่างก็จะเป็นบิวเพียมนะ โอ้สวยงามมากนี่บรรยากาศเขาแบบว่านี่ตึกด้านนี้ก็มีตึกด้านนี้ก็จะมีแบบว่าของขายต่างๆอันนี้คือถ้าเดินไปก็จะแบบไม่มีอะไรแล้วนะ นี่มันจะมี อยู่ด้านซ้าย อันนี้เป็นทางเข้าอันนี้รู้สึกว่าจะมีขายของขายสินค้า ต่างๆนานาลองเดินดูด้านนี้ อ๋อนี่เป็นแบบว่า ร้านขายของกิน บรรยากาศดีมาก คือตอนนี้มันไม่ร้อนนะเพราะว่าฝนตกไปช่วงบ่ายนะครับแล้วก็ช่วงนี้มันก็จะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วก็เลยทำให้บรรยากาศดีหน่อยนะ อากาศไม่ร้อนไม่เหนียวเหนอะหนะนะเดินได้สบายๆถ้าใครมาก็คือจริงๆมาได้ทุกวันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นวันแบบเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยอาจจะมีกิจกรรมอะไรที่ให้เรา กิจกรรมที่แบบว่าเอ่ออยู่ตรงถนนเนี่ยเขาจะมีแบบร้องเพลงนี่อะไรเงี้ยแบบเยอะอยู่ดูบรรยากาศสวยมากว้าว ว้า สวยๆ เห็นนะ ให้ดูบรรยากาศประมาณนี้นะ ก็มาเดินเล่นๆเห็นไหมมันจะแบบเนี่ยก็คือตั้งแต่ เอ็ม บี เค นะครับ เอ็ม บี เค ตึกสยามสแควร์แล้วก็มาสยามสแควร์แล้วก็มาเดินเล่นต่างๆได้ตรงนี้ก็เป็นตึกสยามสแควร์วันนะครับอยู่ด้านนี้นะฮะ ด้านนั้นก็หมดแล้ว ประมาณนี้แหละ ไปเดี๋ยวเราออกไปซอยนี้ดีกว่า เพื่อที่จะไป บี ที เอส เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะ ขึ้น บี ที เอส ไปที่เอ่อ เซ็นทรัลเวิลด์ อีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้มี มุมขายของ ขายของกินของใช้ อ๋อ นี่ ของน่ารักน่ารักไง คนเสื้อผ้า มุมด้านนี้ก็จะเป็นขายเสื้อผ้าขายของใช้เป็นส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราเดินตรงไปข้างหน้านี่แหละแล้วก็ ออกไปด้านนอกนะครับก็จะเป็น บี ที เอส อันนี้ยังเป็นด้านหลังอยู่ เสื้อผ้าเยอะมาก ของใช้ อันนี้คือสยามสแควร์วันนะครับก็จะเป็นห้างขายสินค้าอะไรต่างๆอยู่ เราเดินอยู่ด้านข้าง ออกไปทางไหนดีเอาไปทางนี้ดีกว่า ร้านซัมเมอร์เนี่ย ของขายเยอะแยะ ตอนนี้คือเราเดินออกมาแล้วนะครับอยู่ตรงนี้เขาเขียนว่าเซ็นเตอร์พอยต์สยามสแควร์เนาะ สมัยก่อนแบบเมื่อนานมากแล้วอ่ะมันก็จะมีเป็นว่าเซ็นเตอร์พอยต์อะไรเงี้ยแหละ แล้วก็จะมีเป็น เอ่อ อะไรอะ บ่อน้ำพุ <laughs> คือมันนานแล้วไงทุกคน ไป ก็น่าจะประมาณนี้นะครับคือพาเดินเล่นๆเนาะพาเดินดูบรรยากาศเฉยๆแล้วก็เดี๋ยวสันก็จะขึ้น บี ที เอส ไปที่ชิดลมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปลงชิดลมเพื่อที่จะเดินไป เซ็นทรัลเวิลด์จริงๆอ่ะเราเดินจากที่นี่ได้เดินที่นี่ก็ประมาณแบบประมาณสักสิบนาทีได้นะแต่ว่าเหนื่อย <laughs> เฮ้ยแต่ว่าเดินไปมันน่าจะง่ายกว่าปะ เนี่ยอันนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแบบด้านในจริงๆอ่ะถ้าใครแบบลงมา บี ที เอส เสร็จปุ๊บใช่ไหมเนี่ยลงมาตรงนี้แล้วก็เดินเข้าไปด้านในเนี่ยนะครับด้านในก็จะเป็นแบบจุดที่เราไปเดิน ที่เป็นแบบสยามที่เป็นถนนสวยๆเนาะ ด้านนู้นจะไปลิโดนะครับ โอ้รถไฟฟ้ามาทุกคน รถไฟฟ้าด้านนู้นก็จะเป็นสยามเซ็นเตอร์นะครับสยามดิสคัฟเวอรี่สยามพารากอนนะครับ อ่ะประมาณนี้นะฮะ ก็น่าจะ พาเดินเล่นๆให้ดูบรรยากาศนะสบายๆไปขึ้นรถไฟฟ้าดีกว่า ขึ้นไปบนรถไฟฟ้าแล้วก็ลงมาเหมือนเดิมนะ <laughs> เพราะว่าขึ้นฝั่งนู้นที่แรกว่าจะนั่งรถไฟฟ้าไปแต่ว่ามันสถานีหนึ่งแล้วก็คนเยอะมากเลยนะบนรถไฟฟ้านะครับก็เลย มันจะลัดไปทางนี้ไม่ได้ก็เลยลงมาอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อที่จะไปเดินขึ้นบันไดทางนู้น เดินขึ้นบันไดแล้วก็เราก็จะได้แบบว่าเดินสกายวอล์กไป อืม เดี๋ยวกำลัง กำลังแบบ เดินไป ก็คือแบบว่านัดเพื่อนไว้ที่สถานีชิดลมเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินถ้าเราเดินไปปุ๊บก็คือเดี๋ยวแบบไปเจอกันที่เอ่อหน้าเซ็นทรัลเวิลด์แล้วกันอู้ ห้าง นี่นะครับเราก็จะเดินไปตรงนี้แหละ แล้วก็ เดี๋ยวเราค่อย เดินยาวๆไป เพราะว่าแบบเราขึ้นขึ้นไปดูแล้วแบบโอ้คนรอรถไฟฟ้าเยอะมากเลยอะถ้าเรา <laughs> ขึ้นรถไฟฟ้าไปน่าจะใช้เวลา ระยะหนึ่งในการที่จะแบบว่าต้องขึ้นรถไฟฟ้าไปเนาะ คือต่อคิวนาน อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าบรรยากาศช่วงค่ำนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณแบบ จะทุ่มหนึ่งแล้ว เดินเล่นๆ อ่ะเดี๋ยวขึ้นด้านบน ไปประมาณนี้นะครับ